อะไรคะลูกขา
เป็นหมา
เป็นหมาไปซะแล้วนะจ๊ะเด็กน้อย เผลอแป๊บเดียวเป็นหมาตัวน้อย โอ้โห
ห้อง
ห้องเลยใช่ไหมคะ
ห้อง ห้อง
หันมายิ้ม
ห้อง
หันมายิ้ม <laughs> เป็นหมา
ห้อง ห้อง
เด็กคนนี้กลายเป็นหมาไปซะแล้วงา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 
ห้อง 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 ห้อง
ห้องห้องเลยใช่ไหมคะคุณลูกขา
ห้อง
อือหือลีลา
ขาเดียวด้วย
ลีลาของเธอ
ชาห้อง ห้อง
ห้องห้องเลย
ห้อง
ห้องห้องเลยเหรอคะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอจ๊ะ
เฮ้ย หมาอะไร
เขาเป็นหมาน้อย
เธอเป็น เธอเป็นหมาอะไร
เป็นหมาเจ้าหญิง
หมาเจ้าหญิง
เป็นหมาเจ้าหญิง
ฉันมีรองเท้าเส้นสูง ห้อง ห้อง ฉันไอ้
โอ้โห
ของ
ยึดพื้นยึดพื้นเออเดินไปขาลากไป
เริ่มพิการละ หมาพิการละ
ขาลากไป ขาพิการขาลากไป เออลากไป
เฮ้ย นี่มันหมาพิการเหรอเนี่ย ลูกขา อือหือ เอาเอาเอา
โอ๊ย เอาเถอะรองเท้าเราเออฉันไม่ได้เป็นหมาฉันเป็นคน
เอาละ
เธอเป็นหมา
ฉันฉัน ฉันเป็นคนทำหมานะ
ฉันเป็นคนทำหมา
เธอเป็นหมา
ฉันฉัน
ฉันว่าเธอเป็นหมา
เธอนี่มันตลกจริงๆ
แล้วก็เอาเส้นสูงมาใส่แล้วก็เป็นหมาเลย
หวัดดีค่ะ <laughs> ไหนหวัดดีสิ ใช้มือหวัดดี <laughs> เจ้าเจ้าหมาน้อยเอามือหวัดดีสิ ยกมือหวัดดี <laughs>
ห้อง
โอเค โอเค
ห้อง
เย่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 เดินต่อไปเจ้าหมาน้อย